มาแล้วครับขบวน 133 นะ ก็นี่ มีน้องๆเจ้าถิ่นบ้านแฮดนะมานั่งรอเป็นเพื่อนนะ แต่ก็มารอไม่นานนะส่วนมากมาถ่าย 133 นี่ก็จะมา ก่อน 133 จะมาถึงบ้านแฮดนี่ประมาณ 6 ถึง 7 นาทีนี่อะไรประมาณนี้นะ จะได้ไม่ต้องรอนานนะ <laughs> วันนี้ยังไม่รู้ว่าได้ QSY หมายเลขอะไรนะ ก็ ช้าแค่ 4 นาทีนะวันนี้ 133 QSY 5235 นะฮะทำขบวน 133 วันนี้นะ เต็มนะฮะ 133 นี่เต็มทุกวันนะฮะ